สวัสดีครับผมวันนี้นะครับแอดมินนะครับพามาชิมกล้วยทอดที่วัดนางตะเคียนครับนี่ครับอยู่หน้าวัดเลย เป็นร้านเจ้าเด็ดที่คนมาชิมกันนี่ เขามีอะไรขายบ้างนะครับพี่
ยังมีทุกอย่าง
นี่มีทุกอย่างเลยมี
มีมันกล้วย
มันทอด มีเผือกทอดมีเผือกไหม
เผือกไม่มี
ไม่มีเผือกไม่มีเผือกนะมี
แล้วก็มีหักมุกแล้วก็กล้วยแล้วก็ข้าวเม่า
นี่ครับ นี่ มีข้าวเม่าด้วย
อันนั้นกล้วย
อันนี้อะไรนะครับ
ทำทอด
ฮะ
กล้วยหักมุก
กล้วยหักมุกทอดด้วยโอ้โหขายยังไงที่นี่
สามลูกสามลูกน่ะต่อกัน20 บาท
อ๋อ20นี่ครับเปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
แล้วแต่2 โมง 3 โมงรู้แล้ว
2 โมง 8 โมงเช้าปิดกี่โมงครับพี่
3 โมง
ประมาณบ่าย 3นี่ครับก็ทำอยู่หน้าบ้านเลยนี่แวะมาชิมได้นะครับ นี่อยู่ที่หน้าวัดนางตะเคียนเลย นี่
อะไรคะ น้ำอะไรคะ น้ำชาครับ